มาจ้าทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดนัดสุขใจสบายพุงว่าแล้วก็ไป แต่ก่อนจะไปตลาดมาพบกับเจ้าของตลาดก่อนจ้า โรงเรียนหนองตูมวิทยาได้จัดทำโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้กับนักเรียน เพื่อเพิ่มศักยภาพในโครงการกิจกรรมสบายพุง จะจัดขึ้นทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะที่สามารถประกอบอาชีพได้จริง โรงเรียนหนองตูมวิทยาเล็งเห็นถึงความสำคัญทางการอาชีพ ที่มีทักษะไม่แพ้ด้านวิชาการ การผลักดันให้นักเรียนเกิดทักษะดังกล่าว จึงเป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตรการขยายโอกาสทางการศึกษา และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้โรงเรียนจัดกิจกรรมทักษะอาชีพขึ้นมา ว้าว อันนี้ยำอะไรเนี่ย น่ากินจัง กิจกรรมสบายพุง เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง สอง ปี ตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการ นักเรียนมีความสุขกับการทำอาหาร และคุณครูทุกคนก็มีความสุขกับการกิน โอ้โห กินไม่แบ่งกันเลยนะคะ พากเสียงจนคอแห้งหมดแล้ว กิจกรรมนี้ไม่ได้สอนเฉพาะอาชีพให้กับนักเรียน แต่ยังช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ การมีน้ำใจ การคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับการขาย เพื่อให้นักเรียนมีทักษะอาชีพสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เอาละทุกคน เราหยุดสาระไว้แค่นี้ก่อน เราไปดูกันดีกว่าว่าเด็กๆทำอะไรกิน กิจกรรมสบายพุงเป็นกิจกรรมที่สมชื่อ เพราะรายการที่นักเรียนทำมีทั้งหม่าล่า เฟรนช์ฟราย ยำมาม่า ขนมครก อุ๊ย ไม่ใช่ หอยครก แต่ไม่มีเธอแคระอะ ซุกี้เสียบไม้ ปังเย็น อะไรกันเนี่ย คุณครูคนนี้เดินซื้อสามรอบแล้วนะคะ ยังไม่อิ่มอีกหรอ มาถึงเมนูน้ำกันบ้าง อันนี้เขาชื่อร้านอะไรนะ ผู้ชาย ผู้ชายขายน้ำ นี่ก็สมกับการเรียนสาขาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ขายที่ร้านไม่ได้ก็เดินขายกันไปเลยจ้า สำหรับวันนี้ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ ใครที่ชอบกรุณาปักตะไคร้ เอ้ย ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย